เข้าสู่ ISUZU วันนี้ลุ้นได้เฮกันทั่วหน้ากับแคมเปญเข้าศูนย์สุดคุ้มทั้งลดทั้งลุ้นที่ ISUZU
วนิดากองทองนอก
แสงดาวมะลง
ประกายแก้วรวมไทยค่ะ
โค้วยู่ฮะ ขึ้นชื่อเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นไม่น่าจะโกหก วันนี้เราก็เลยต้องมาลองปรากฏว่าได้จริง ๆ ค่ะ ไม่โกหกนะ
ดีใจมากเลยค่ะ คือไม่เคยได้อะไรเลย
ตื่นเต้นดีใจค่ะ ที่มาเข้ารับบริการที่ศูนย์ครั้งแรกไม่คิดว่าจะได้นะคะ
บริการดีค่ะ แล้วก็สะดวกรวดเร็วด้วย
พนักงานก็เป็นกันเองค่ะ
มั่นใจหลังการขายแน่นอน
อยากแนะนำเลยนะคะ เข้าศูนย์ISUZUนี่คือดีบริการดี แล้วได้ลุ้นทองด้วยค่ะ
เข้าศูนย์สุดคุ้ม
ทั้งลดทั้งลุ้น
ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 สอบถามเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการ ISUZU ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ www.isuzu-tis.com